สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างต้นอีแต๋นซิ่งครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมา มาดูช่างทำคันนี้ครับ ติดเพลาลอยครับนะ เอาเพลาวางแล้วแหละกำลังอัดแหนบครับ แหนบสองชั้น ไอ้คันข้างหน้านะพ่นสีแลกเกอร์เรียบร้อยครับ นี่ ช่างเอ็นกำลังแต่งครับ แต่งแหนบ เพลาลอยเพลาลอย แหนบสองชั้น โอ้ คือ ก็ น่าจะวันนี้น่าจะเกือบเสร็จแหละ น่าจะเสร็จแล้วมั้ง แค่ใส่แหนบเอง ก็เอาล้อล้อมาใส่ก็ ใช้งานได้ครับ อ่ะนี่ครับ เนี่ยเกียร์ของเก่าออกยังไม่ได้แต่งสีครับ อ๋อมีไข่ปิ้งนะครับนี่ ไข่เป็ดปิ้ง เตาก็ ทำเองครับโมดิฟายเอง จากขอบรถเก่าครับ อ๋อเนี่ย ดูข้างหน้าครับ อ๋อนี่ครับ สีเรียบร้อยครับทั้งช่วงล่างแล้วก็ช่วงบนครับนี่ พ่นเลกเกอร์เรียบร้อยแล้วนี่เงาวับเลย อันนี้จะเป็นสีดำอะ ช่างกำลังสมสี ไอ้พ่น ช่วงล่างกันข้างในเมื่อกี้ ดำ สีดำ นี่ครับแลกเกอร์ ใช่ไหม ใช่แลกเกอร์ไหม ชุดมันใช่ไหม ตัวนี้เป็นแลกเกอร์นี่ตัวนี้เป็นทินเนอร์ ทู เค หนึ่งปี๊บกับหนึ่งกระปุกเนี่ยแหละผสมกันนะ สัดส่วนหมดเลยเทหมดเลย คันหนึ่งใช่ไหมเนี่ย หนึ่งคันใช่ไหม ได้กี่รอบ สองรอบ เนี่ยหนึ่งกระปุกหนึ่งคันก็ได้สองรอบ ก็สัดส่วนกันนี่ อันนี้ สี่ สี่บวกหนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อะไรวะยันมาละ เอา ประมาณนี้แหละครับ นี่พ่นสีกับวางเพลาลอยคันข้างหลังนั่นแหละ แบบนี้ ก็กำลังจัดแนบจัดทรงใหม่ครับ แล้วก็ โอเคครับ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ